ท่าบริหารกล้ามเนื้อคอ ท่าที่หนึ่ง มือประสานที่ใต้คาง เงยคอขึ้นไปจนสุดช่วง นับ หนึ่งถึงสิบ วิ กลับลงมาที่ท่าเริ่มต้น ท่าที่สอง มือประสานที่ท้ายทอย ก้มหน้าลง คางชิดหน้าอก นับค้างไว้ สิบ วิ แล้วกลับมาที่ท่าเริ่มต้น ท่าที่สาม ยืดคอด้านข้าง มือประสานจับที่ตรงใบหู แขนฝั่งตรงข้าม ไขว้หลัง เอียงคอมาด้านข้าง ยืดกล้ามเนื้อคอด้านข้าง นับค้างไว้ สิบ วิ และสลับอีกข้างหนึ่ง กลับมาที่ท่าเริ่มต้น ท่าที่สี่ ยืดกล้ามเนื้อคอด้านข้าง มือจับที่ปลายคาง หันหน้าไปด้านข้าง นับ สิบ วิ สลับฝั่งตรงข้ามค่ะ ยืดกล้ามเนื้อไหล่และสะบัก เริ่มจากเอามือจับที่ตรงหัวไหล่ หมุนไปด้านหน้า สิบ ครั้ง เมื่อครบแล้วหมุนกลับไปด้านหลังอีก สิบ ครั้ง ท่าต่อไปนะคะ ยืดสะบักค่ะ มือประสานที่ท้ายทอย เหยียดสะ เหยียดข้อศอกไปข้างหลังให้สุดช่วง ยืดสะบักค้างไว้ สิบ วิ อ่ะ แล้วก็กลับมาท่าเดิม ทำครั้งซ้ำ สิบ ครั้งค่ะ ยืดกล้ามเนื้อไหล่ ท่าที่หนึ่ง มือซ้ายยกขึ้น มือขวาประสานด้านใต้ เหยียดแขนมาด้านข้างลำตัว ยืดค้างไว้นะคะ สิบ วิ จากนั้นสลับอีกข้างหนึ่ง ยืดค้างไว้ สิบ วิ แล้วกลับมาที่เดิมค่ะ ท่ายืดไหล่ที่สอง งอศอกเล็กน้อย ยกแขนขึ้น มือฝั่งตรงข้าม ดันศอกไปข้างหลัง ยืดกล้ามเนื้อ แขนแล้วก็กลางลำตัวนะคะ ให้เหยียดตรงค่ะ สลับอีกข้างหนึ่งค่ะ แต่ละท่านับค้างไว้ สิบ วินาทีนะคะ ค่ะ กลับที่เดิมค่ะ ท่ายืดไหล่ที่สาม มือประสานไปด้านหลัง ยกแขนไปข้างหลัง ให้เหยียดตรง หลังตรง ค้างไว้ สิบ วิ กลับที่เดิม